อืม ลองไปหาที่ที่ไม่มีไฟ มันจะสว่างไหม อืมสว่างนะ สว่างอยู่นะหลอกไม่ได้ เออ สว่าง สว่างวาบเลย โอ้มืด ต้องหันมัน เออ ได้อยู่ โอมปะวะ คือหน้าหน้าสดมาก แต่ว่าวานคือแบบไม่ได้แต่งหน้าคือไม่รอดจ้าอ้าวแป้งเหรอ พิมพ์ได้ไหม บีมพิมพ์ได้ไหมสาว ทักแชทมาดูไม่ได้เลย เออ มันมีให้แมน มี เออ ไฟดับไปแล้วข้างหนึ่ง ไฟนี้มันคือแบตน้อยมากอะ ตักทราย เท้าไม่อยู่ไปไหนไม่รู้ เออแบตสองข้างหมดเร็วมาก จริง ว่าจะเดินไปดูต้นไฮเดรนเยีย ว่า
อ่าใช่สิครับ
มึงไม่เช็ดอีกเหรอ อะไรนะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว <laughs> เพิ่งเจอเหรอ มันเมนยากเหรอ หรือว่าอะไร หรือว่าเราไม่เห็นเอง
นี่เห็นกุญแจรถกูปะวะ
จะรถอะไร
เริ่ม
อยู่บนห้องไง
ห้องมึงอะ
โย่เออ ใช่
กูก็หาไป
มันมีสองอัน พ่อ ว่าจะได้แป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งไปมึงก็นั่งดูแหละเพลินๆ อะไร ไม่ได้คุยกับมึงโน้ต ต้อง ต้อง เออ ยังไม่ได้ไปดูแล้วฝนตกห้องดูดาว น้ำรั่วอีกแล้วครับท่าน เซอร์เวย์รอบบ้านแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ใช่มันเปิดบ้านลืมปิดบ้านนะน้อง โอ้ย ดึงไม่ขึ้นโน้ตโน้ต
เอา
ทำอะไรอ่ะเยอะมากเหรอ แป๊บนึง ฝากกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ <laughs> เหมือนมันเหงาอะเพื่อน ดูกันว่าห้องดูดาวน้ำไหลอีกไหม อะไร ทำไมอ่ะ มึงใส่เยอะไปเปล่า เหนื่อยกับมึงจริงๆเลย
เครื่องข้าว
ไหนล่ะ ดึงไม่ได้ด้วย เยอะเกิน เต็มเลยน่ะ
เนี่ยร้องเยอะรอบนี้น้อยตาย ดูอย่างน้อยเลยเนี่ย
อืม อืม ใส่น้ำยายัง
ใส่แล้ว
ดูดิ ไหนอ่ะ
ใส่ไปแล้ว
ไหนล่ะ
กูเทหมดซองอยู่แล้ว มันไหลลงไปแล้วเปล่า
อืม ซักด่วนไหมหรือว่าซักกันไหน
ซักไหนก็ได้
ปกติมันจะเป็นแบบภูมิแพ้
ทั่วไปเนี่ย แล้วเริ่ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เลิกการเกิดภูมิแพ้หรือว่าอะไร ทั่วไปก็ได้อะ
ซักกลางคืน
อืม มึงกดเริ่ม ทำไมอ่ะ มันเป็นไร
ขึ้นเรื่อยๆ
ผ้ามึงล้นออกมาฝั่งนี้เปล่า ส่องก่อน เนี่ย ผ้ามึงอยู่ติดขอบตรงนี้เปล่า มันเลยไม่เดิน เฮ้ย มึงไม่เปิดน้ำเนี่ย อืม อ่ะดู ฉันปวดหัวมากนะ
โอ้
อะไร
ไม่ปิดน้ำทำไมเนี่ย
รอบที่แล้วไม่ได้ปิดจ้า แต่มึงใส่ผ้าเยอะเกิน
กูว่ารอบนี้กูซักน้อยนะ
ใส่แล้วเก็บปลั๊กแล้วนะ ก็จะเดินมาดูต้นไฮเดรนเยียมัน เออ โอ้ย อุดม อุดมสมบูรณ์ ไม่ ไม่ห้อยแล้ว มันต้องตัดนะเนี่ย อืม ต้นไม้แตกกิ่งหมดเลย เยี่ยม โน้ตต้องหาพรมมาไว้ตรงนี้สักผืนหนึ่งแล้วเนี่ย ตีนเลอะด้วย ปากแดง ประเด็นคือตีนเลอะ จะแล้ว เข้าทางโน้นก็ได้วะ <laughs> โอ๊ย ลื่น ประเด็นคือ เมื่อวางอะไรเงี้ย แล้วอันนั้นมันอะ กูจะโดนบินไหมเนี่ย สภาพ
เออซื้อดาวไลท์กูด้วย
รองเท้าบาสอะไรไม่มีตังค์
ดูดูดูนี่
อะไร
นี่ทาติดตัวจริงเลยนะ
ฮะ
ทาติดตัวจริงเลยนะ
ไปดีกว่า ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเสียตังค์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขายของใน YouTube ได้ไหม <laughs> อันนี้ควรเป็นห้องดูดาวนะทุกคน คือที่เก็บอันเนี้ยไม่ใช่เราหรอก เพราะว่าวันนั้นอ่ะ มันหลังคามันรั่วแล้วมันเกิดอุบัติเหตุก็คือ น้ำมันซึมเข้ามาในบ้านอีกแล้วครับท่าน ก็เลย มันก็เลยเป็นเช่นนี้แหละ แป๊บนึงนะ โอ้ยกล้อง คือ YouTube แม่งกล้องสดจริงไรจริง สดมาก สดไม่ไหว เดี๋ยว ไม่มีไวน์สักขวด <laughs> มีแชมเปญ อันนี้ก็เป็นห้องขายของเนาะ จริงๆอ่ะต้องต้องจัดเรียงใหม่ทั้งหมดเพราะว่า มันยังไม่เสร็จ ประเด็นคือติดแอร์ให้ของด้วย <laughs> เออ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อ ดูต้นไม้ เสร็จ ต้นไม้คือไม่ต้องรดไงฝนมันตก ที่เนี่ยฝนตก แล้วก็น้ำปลาเสร็จแล้ว ก็เหลือจะขัดตู้ปลา หมดแล้วนี่ ล้างหมดไปหลายล้างแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็หมด อาจจะทิ้งเลย <laughs> เก็บ เก็บรังไม่รู้เก็บไว้ทำไม อืม อันนี้น่าจะหมดละ ช่วงนี้มีคนมาเหมาของไปเยอะมาก ก็เพราะว่าแบบ เหมือนของมันเริ่มขายดีขึ้นอ่ะ คนก็แบบมาแบบสมัครตัวแทนแล้วก็เหมา ทีเนี้ยกำลังจะตั้งเรทเรทราคาตัวแทนอยู่ ร้อนว่ะ ฮ่า เดี๋ยวไลฟ์สักครึ่งชั่วโมง <laughs> พูดพิมพ์คุยกันได้นะ เมื่อกี้มีคนพิมพ์คุยปะ โชว์โง่ไปหนึ่งเท <laughs> แป้งอยู่ปะแป้งไปแล้วมั้ง มันกดดูได้ปะว่าใครดูเรา ไม่ได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ กดไม่ได้ เดี๋ยวว่าเราจะทำอะไรให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์ทีเดียว ตอนนี้มีสามคน ทำไมของฉันมันขึ้นสี่คนล่ะ เออ ของฉันมันขึ้นสี่คน น่าจะไปไลฟ์แอป แอปอื่นเสร็จแล้วมาไลฟ์แอปนี้เนาะ แบบว่า ให้เขามาดู กำลังขึ้นสี่ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น อยู่อย่างเงี้ยแหละ <laughs> นี่นี้ไม่ ไม่ได้ไลฟ์แบบเป็นทางการเนี่ย ไม่เคยไลฟ์ เออ มีอะไรเมื่อวาน อยู่สี่นาที เออ แชร์เข้าเฟซดิ เอาแชร์ได้เหรอ แกแชร์สิ ฉันแชร์ได้ละ ได้ไหม ขึ้นปะ ขึ้นไหม ได้ได้ ร้อน ร้อน ฉันร้อนแล้วไฟ ไฟฉันก็ อืม น่าจะแบบไปกินเบียร์สักสองกระป๋อง แล้วก็มานั่งคุยจอแต่ ยาว ทีนี้ยาว ยาวเลย โอ้